แต่โรงงานใหม่อะ ตอกทรงตอกเสาก็พ่อ ตั้งแต่แรก
ขึ้นดิขึ้นมาแต่
เขาก็เลยแบบรู้คุณค่าของความลำบากอะ
เออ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 
ก็เลยแบบคนละเรื่องกันเลยแนวคิดอะ
เออ ไม่ที่จริงมันต้องอย่างหลังอะถึงจะดี
ใช่ ทีนี้มันก็จะกลายไปดูรุ่นหลาน ว่ารุ่นหลานจะทำนั่นหรือเปล่า
จะสารไหม
เออ รุ่นหลานจะทำเจ๊ง โชว์พุงด้วยดิโลมาโชว์พุงด้วย
เอ้า
ไหนพุงอยู่ไหน
นั่นไม่เห็นเลยอะ
เออ
ออกลูกออกใหญ่
เอาวะ เราเจ็บๆก็ทิ้งจะเลยลงไปใกล้ๆเนี่ย
เอ๊ตบมือหน่อย
มาสู้กล้องนะมันเข็มหลบกล้องสู้กล้องนะ